รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรฟุตบอลสมุยยูไนเต็ด เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 ณ สนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุย พรุหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายปกรณ์ กาญจนโอภาส รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นางอุมาพรเกื้อสม ผู้ร่วมก่อตั้งสโมสรฟุตบอลสมุยยูไนเต็ด นายมิก้าชูศรี อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย และรองประธานสโมสรสมุยยูไนเต็ด พร้อมทีมฟุตบอลสมุยยูไนเต็ด ได้ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวทีมฟุตบอลของชาวเกาะสมุย ภายใต้ชื่อ สมุยยูไนเต็ด สำหรับการแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรฟุตบอลครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากเกาะสมุยกำลังก้าวเข้าสู่การท่องเที่ยวยุคใหม่ ที่มีกีฬาฟุตบอลเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยว ดังนั้นสโมสรฟุตบอลสมุยยูไนเต็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Islanders หรือเด็กเกาะ จึงได้เปิดตัวครั้งนี้ขึ้น เพื่อเตรียมลุยศึก Thailand Semi Pro League TSL 2025 ดิวิชั่นภาคใต้ และการเปิดตัวครั้งนี้จึงเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวเกาะสมุย ที่มีทีมฟุตบอลกึ่งอาชีพเป็นของตัวเอง ถือเป็นก้าวสำคัญที่ไม่เพียงสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนเกาะสมุย ที่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต จากนั้นได้แข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมสมุยยูไนเต็ดกับทีมสุราษฎร์ซิตี้ โดยได้รับเกียรติจากนายสุธรรมสามทอง นายณัฐพลรัตนรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้ร่วมเป็นเกียรติการเปิดตัวสโมสรฟุตบอลสมุยยูไนเต็ด และชมการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรในครั้งนี้ สำหรับผลการดวลแข้งทีมสุราษฎร์ซิตี้ทำประตูชนะทีมสมุยยูไนเต็ดไปได้ในนัดอุ่นเครื่องครั้งนี้ 2-0 การสร้างนักกีฬาฟุตบอลของเกาะสมุยเข้าสู้กับนักกีฬาฟุตบอลอาชีพสำหรับสโมสรฟุตบอลสมุยยูไนเต็ดจะเป็นศูนย์กลางให้กับเยาวชนบนเกาะสมุยได้พัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอล และช่วยให้เกาะสมุยมีบทบาทสำคัญในวงการฟุตบอลของประเทศไทย
เป้าหมายของสมุยยูไนเต็ดเนี่ยดั้งเดิมเลยนะคะ เราต้องการที่จะพัฒนาเยาวชน และต่อยอดให้กับเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสก้าวไปเล่นในระดับอาชีพ มาในวันนี้นะคะดิฉันรู้สึกปลื้มปิติยินดี เพราะว่า เราก้าวเข้าไปใกล้ความฝันนั้นมาก ขึ้นทุกวันในปีนี้นะคะฤดูกาลนี้เราแข่งขันในระดับกึ่งอาชีพ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นของทีมและก็ได้มี บุคลากรสำคัญกลับเข้ามาร่วมกันส่งเสริม ทำทีมเนี่ยคือน้องมิก้าชูนวลศรีเนี่ยได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนอื่นๆในเกาะสมุยได้เข้ามาร่วมทีมเราหวังว่า เราจะก้าวขึ้นสู่ในระดับดิวิชั่น 3 ได้ในไม่ช้า
กัสซิม
ในนามเทศบาลนะครับซึ่งถือว่าเป็น
มุยกีดีนะครับผม แล้วก็ตามด้วยพร
หน้าที่อยู่แล้ว ในการส่งเสริมกีฬา
ยุครับผม แล้วก็
นะครับและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว
วรวุฒิ
ซึ่งการมีสโมสรสมุยยูไนเต็ดขึ้นใน
ทองน้ำแก้วนะครับผม แล้วก็สุวิทย์
อำเภอเกาะสมุยของเราถือว่า
เหมสลามานะครับผม
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
นันทยศอินทรกำเนิดครับ
ที่จะทำให้วงการฟุตบอลในอำเภอเกาะสมุยตื่นตัวขึ้น
แล้วก็ฐานกรชิดเชื้อ แล้วก็ธีรพัฒน์เกิด
เด็กและเยาวชนที่สนใจกีฬาฟุตบอล
กุญชร
หรือประชาชนที่กำลังสนใจกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้มีเขาเรียกว่าศูนย์รวม
ในส่วนของผู้เล่นของทีมสมุยยูไนเต็ดนะครับผม
ของชาวสมุย เป็นเป้าหมายที่จะทำให้เด็กและเยาวชนสามารถที่จะก้าวเข้าสู่
ผู้เล่นตัวจริงนะครับผม ได้แก่นะฮะ
การพัฒนาฝีเท้าเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งเสริมในเรื่องของ การท่องเที่ยว
ได้แก่คุณ
โดยใช้กีฬาเป็นสื่อนำนะครับ Sports Destination
พงศักดิ์พูลสวัสดิ์
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมลเทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน